สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับทางช่องดูดวงส่องฟ้าโชคชะตาราศีนะครับผม หมอณัฐวัฒน์นะครับเจอกันนะครับคลิปนี้ก็ พูดถึงชาวราศีตุลนะครับ ราศีตุลคือสัญลักษณ์ตาชั่งนะครับ ความเสมอภาคนะครับ การเป็นอยู่ที่พอดี นะฮะสอดคล้องอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็เป็นดาวประจำตัวของดาวศุกร์ชาวราศีตุลด้วยนะครับผม มาดูกันหน่อยนะครับว่าเป็นไงบ้างชาวราศีตุลในช่วงของเดือน พฤษภาคมนะครับ เช่นเคยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันมาตลอดนะครับ ช่วงนี้ก็โควิดนะครับผมกับสถานการณ์ตอนนี้นะครับ ชาวราศีตุลนะครับก็คือผู้ที่เกิดวันที่17ตุลา ถึงวันที่15พฤศจิกายนนะครับคือเดือนเกิด ก็คือเรียกว่าราศีนะครับหรือท่านทราบเวลาตกฟากลัคนาราศีท่านสามารถดูได้นะครับ ของท่าน มาดูกันหน่อยนะครับในช่วงของพฤษภาคมนะ ก่อนจะพูดถึงพฤษภาคม ย้อนความไปก่อน ที่ผ่านมา ก็คือในช่วงของเมษานะครับสังเกตว่าเจ้าเรือนอังคารที่ผมเคยพูดหลายๆคลิปอยู่ในพันธุของตัวท่านนะครับ ก็คือในเรื่องที่ทางที่อยู่ของตัวท่านนั่นแหละครับหนึ่งตำแหน่งนะครับและประกอบกับดาวศุกร์ด้วยท่านก็ไปอยู่ในภพมรณะ มรณะนี่ไม่ใช่ว่าท่านจะต้องแบบว่า ในเรื่องสุขภาพอย่างเดียวนะครับตรงนี้ก่อนนะหนึ่งก็เรื่องที่ทางที่อยู่ด้วยนะครับก็ไปยุ่งเกี่ยวเรื่องที่อยู่ที่ทางของตัวท่านนั่นแหละครับหนึ่งตำแหน่ง ในช่วงระยะนั้นของตัวท่าน ชาวราศีตุลนะครับและก็จะมีทั้งดาวอาทิตย์ดาวพุธที่เล็งกับตัวท่านอยู่ในเรื่องการพูดคุยนะครับ ในเรื่องคู่ครองหรือหุ้นส่วน ของตัวท่านนะครับผม ในช่วงระยะนี้ ของชาวราศีตุล วันที่1นะครับ พฤษภาคมดาวอังคารย้ายนะครับดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนการเงินด้วยเห็นไหมครับผม อังคารเนี่ยเรามองคำว่าการเงินหรือการได้ นะฮะ คำว่าการได้ในที่นี้ บางท่านเนี่ย ได้มาจากอะไรกับเรื่อง ที่ทางหรือการซ่อมแซมที่ทางที่อยู่ไปแล้วเห็นไหมได้คือการหมดหมดก็คือการได้ นะครับคำว่าดาวเจริญไม่ใช่เป็นเจ้าเรือนไม่ใช่เงินอย่างเดียวนะบางท่านจะมีเรื่องที่ทางกับเรื่องที่อยู่อย่างนี้เป็นต้นที่ผมเคยพูดไป หลังจากนั้นดาวอังคารนะครับที่มีความหมายในภพนี้อาจจะมีการเสร็จสิ้นไประยะหนึ่งแล้วเรื่องที่ทางที่อยู่อังคารก็ย้ายไปแล้วนะครับก็เหลือแค่ดาวพฤหัสและดาวเสาร์นะครับเป็นคู่เลยคู่ยืดเยื้อนะครับบางท่าน ยังไม่เสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์แบบนะครับในเรื่องสถานที่ทางที่อยู่ของตัวท่าน อังคารเป็นทั้งเจ้าเรือนการเงิน ย้ายโคจรไปสู่ราศีกุมในภพปุตตะปุตตะคือการริเริ่มการกำเนิดรายได้ หรือท่านกำลังมีลู่ทางหารายได้พิเศษ นะฮะหรือเรียกว่ารายได้เสริม ใช่ไหมครับผมดาวอังคารเป็นทั้งเจ้าเรือนการเงิน กับดาวคู่ครองตัวท่านด้วยนั้นการลงทุนหรือหารายได้เสริมก็สัมพันธ์กับคู่ครองเช่นกันนะครับ แล้วอยู่ในเรือนราหูราหูก็อยู่ในเรือนของราศีเมถุน นะฮะ ธาตุลมเหมือนกันแล้วก็ฟ้องมาอยู่ในเรือนการเงินท่าน คู่ธาตุนั่นก็หมายความว่าการลงทุนการเริ่มซึ่งกันและกันอย่างนี้นะครับหารายได้พิเศษอย่างเงี้ย อาจจะมีคนรู้จักเป็นดาวคู่ธาตุกันด้วยเห็นไหมครับผมดาวคู่ธาตุก็หมายความว่า มีช่องทางนะครับมีลู่ทางรายได้ที่จะทำตรงนี้ ให้กับท่านเห็นไหมครับผม หลังจากที่อังคารย้ายไปในวันที่1ครับช่วงดึกนะครับของวันที่1ก็จะดาวศุกร์ก็ตามมาด้วยดาวศุกร์เป็นทั้งเจ้าเรือนของตัวเจ้าตาหลังจากที่เกี่ยวเรื่องที่ทางที่อยู่ท่านก็หลบมาตรงนี้ละ มาเจอกับดาวราหูที่ในภพปุตตะ และอยู่ในภพสุภาท่าน สุภาคือ ลงทุน สุภาคือปุตตะเนี่ยลงทุนสุภาคือการเจริญงอกงามก็พูดง่ายๆว่าถ้าท่านตำแหน่งท่านอยู่นี่ท่านลงแล้วก็คือคำว่าสำเร็จใหม่ก็อยู่กับความหมายนี้แต่ยังไงซะอยู่ภพสุภาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นดาวคู่ธาตุกัน มีคู่มีลู่ทาง ให้กับท่านนั่นแหละพูดง่ายๆเลยนะครับช่วงนี้ชาวราศีตุลของตัวท่าน ทำให้มี รายได้ ดาวราหูมาแล้วนะฮะ สอดคล้องกันในระหว่างเจ้าเรือนการเงินนะครับ ถึงกัน อังคารอยู่ในราหู นะแต่ในระหว่างอยู่ในอังคารเห็นไหมครับก็คือเป็นดาวคู่ธาตุการลงทุนในที่นี้เกิดมีลู่ทางหรือคนรู้จักอะไรอย่างเงี้ยเป็นช่องทางหนึ่ง เป็นรายได้เสริม ช่วงนั้นนะครับ ชาวราศีตุลของตัวท่านเลยนะครับหนึ่งตำแหน่ง ดาวศุกร์ก็ย้ายไปกับดาวอังคารช่วงวันที่1นะครับสังเกตตรงนี้นะครับ แล้วช่วงนี้ตามด้วยวันที่5ดาวพุธโคจรนะครับ โคจรมาอยู่ในภพมรณะนี่ มรณะอีกแล้วนะครับ มรณะในที่นี้เราก็ไปโฟกัสตามดาวศุกร์ไป นะมรณะเนี่ย หนึ่งก็คือในเรื่องของการสื่อสารแน่นอนนะฮะ การพูดคุยหรือการตกลงอะไรบางสิ่งบางอย่างนะครับกับเรื่องที่ทางของตัวท่านแน่นอนเนี่ยเรียกว่า กลับมา เจรจา หรือทำอะไรเพิ่มเติมเรื่องที่ทางที่อยู่อีกรอบหนึ่งนะฮะสำหรับช่วงระยะนั้นเพราะว่ายังไม่เสร็จสิ้นแต่ว่าไม่เหมือนกับที่ผ่านมาเนี่ยหนักๆกันมาเยอะแล้ว นะครับช่วงระยะนั้น ดาวพุธเป็นทั้ง การพูดคุยหรือเสียหายหรือเครดิตหรือการคลาดเคลื่อนหรือช่วงระยะนั้นท่านเนี่ยว่า ตกลงกัน ก็เว้นระยะห่างไปในการติดต่อกันได้เหมือนกัน นะฮะช่วงนั้นนะครับกับเรื่องที่ทางที่อยู่ความหมายนั้นนะครับ หนึ่งตำแหน่ง แต่ผมมองว่า ด้านดีเนี่ยดาวอังคารเกิดการลงทุนและรายได้เสริมเนี่ยผมว่ามีความหมายที่ทางที่ดีขึ้นในความหมายนั้นนะครับผมตรงนี้เลย แล้วช่วงนั้นดาวที่เด่นเนี่ยคือว่า ดาวอาทิตย์ที่เป็นอุดอยู่ในภพของคู่ครองก็เหมือนกับว่าเป็นลาภะให้กับตัวเจ้าตาชาวราศีตุลก็ว่ามีรายได้เสริมหรือทำอะไร เสริมเพิ่มเติมกันนะเห็นไหมฮะ เสริมเพิ่มเติมกันเนี่ยความหมายนี้เช่นกันนั่นแหละครับผมตรงนี้ นะ หลังจาก ดาวพุธย้ายแล้วนะครับดาวพุธโคจรเร็วนะฮะ วันที่5ตามด้วยวันที่14ดาวอาทิตย์โคจรอยู่ในภพมรณะ ตามมาด้วยนะครับ อาทิตย์เนี่ยเป็นทั้งลาภะด้วย ลาภะ ได้มามรณะเลย นะฮะ ก็หมายความว่าลาภะนี่ได้มากับเรื่องที่จะทำทางที่ทางตกลงอะไรกันสักอย่างนี่แหละให้มันดีขึ้น นะฮะ ได้มาลงไป นะครับบางท่านเนี่ยเราเรียกว่าตกแต่งบ้านทำบ้านนะเห็นไหมฮะว่าดาวสองดวงนี้อยู่ในเรือนพันธุของตัวท่าน นะความหมายหนึ่งตำแหน่งนะครับ บางท่านก็จะมีความหมายเรื่องที่อยู่รถลาก็ได้ เห็นไหมล่ะครับความหมายรถลาก็ได้ เพราะพันธุเนี่ยเป็นทั้งได้อ่านค่าได้สองอย่างนะครับบ้าน รถที่อยู่ที่ทางที่ดินอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ความหมายนั้นนะครับผม อิทธิพลโคจรของดาวอาทิตย์ ในช่วงระยะนั้นนะครับ แล้วเรื่องสุขภาพนะครับก็มีเช่นกันนะหนึ่งแน่นอนครับเลือดสายตานะครับหมุนเวียนนะครับเลือดสายตาหมุนเวียน ระบบเราพูดหมายถึงเคลื่อนย้ายหรือ ในร่างกายขยับเขยื้อนอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะเมื่อยในเมื่อยตัวอย่างนี้เป็นต้นนะครับบวกกับเส้นเลือด ไหลเวียนไม่คล่องพูดง่ายนะครับอิทธิพลความหมายของสุขภาพ อาทิตย์ย้าย แล้วต่อด้วยนะครับ ต่อด้วยพุธย้ายนะครับ วันที่25ของพฤษภาคมชาวราศีตุลนะครับ ศุกร์ก็ยังเจอกับ ดาวราหู พุธมาแล้วก็คือเจ้าของบ้านมาด้วยนะฮะเห็นไหม เป็นเจ้าเรือนเกษตรให้ช่วงนี้นะครับ พุธเป็นเจ้าเรือนเกษตรราศีเมถุนเป็นภพสุภะ สุภะคือความเจริญงอกงามก็หมายความว่า เงินที่เกิดการลงทุนไป มีลู่ทางและรายได้ ที่เกิดขึ้น นะครับนี่บางท่านไปหาที่ใหม่หรือหารายได้ แบบใหม่หรือรายได้เสริมอย่างนี้เป็นต้นนะฮะและสุภาเนี่ยก็คือพระเจ้าเรือนเกษตร ถ้าสุภาเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือวินาศโอ้โหช่วงนี้ทำไปได้มาก็เสียหายไปได้เห็นไหมล่ะครับมีความหมายเหมือนกัน นั้นช่วงนี้ชาวราศีตุลนะฮะ ในด้านนี้ก็มีผลที่ดีและถ้าเกิดมองในเรื่องของด้านการเรียนล่ะฮะสำหรับท่านชาวราศีตุลเนี่ยอยู่ในวัยการเรียนนะฮะอังคารก็อย่างที่ทราบก็คือเจ้าเรือนการเรียนต่างถิ่นต่างแดนได้เช่นกันนะครับมฤตยูก็มาสัมพันธ์ในนวางของเขาแหละใช่ไหมฮะ ในช่วงระยะนั้นนะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องความรักท่านก็ได้ไปเจอนั่นแหละครับต่างถิ่นต่างแดนคนต่างเชื้อชาติได้เหมือนกันทางดาวเกตและมฤตยูที่เล็งท่านอยู่นะครับหรือท่านเจอคนที่เรียกว่า เกตกับมฤตยูนี่แปลกๆเป็นคนแปลกๆไม่เหมือนใครอย่างนี้เป็นต้นเหมือนกันนะครับสำหรับความรักของชาวราศีตุล ดาวศุกร์ก็คือเป็นเรื่องของความรักก็อยู่ภพสุภะด้วยได้เรื่องอะไรใหม่ๆ นะ จะเป็น2หัวข้อเลย1รายได้เสริมหรือรายได้ใหม่ๆ นะฮะของท่าน2การเรียนนะฮะแล้วก็ ความสัมพันธ์ในเชิงของความรักอย่างเงี้ยก็เป็นไปในทางที่เรียกว่า มีเข้ามาในชีวิตด้วยเช่นกันนะครับสำหรับชาวราศีตุล ช่วงระยะนี้นะครับนี่ถ้าอย่างเดียวที่วิตกนะครับชาวราศีตุลช่วงนี้ก็คือในเรื่องของที่ทางที่อยู่นั่นแหละครับผม ก็ยังวิตกกังวลเพราะว่าดาวสองดวงนี้ ยังไม่ได้นิ่งๆนะถ้านิ่งก็แปลว่าเหตุการณ์แล้วก็ต้องเรียกว่าจบสิ้นกันไปแล้วใช่ไหมครับเพียงแต่ว่ายังคาอยู่กับปัญหาเรื่องที่ทางหรือยวดยานพาหนะของตัวท่านนั่นแหละครับนะชาวราศีตุล ช่วงนี้ รายได้เสริม และโชคลาภด้วยเพราะว่าอังคารอยู่ในราศีกุม ในเรือนราหูนะฮะแล้วราหูก็โฟกัสอยู่ในระหว่างการเงินของเขานั่นแหละก็เลยทำให้ บ่งบอกว่าเป็นรายได้เสริมที่อาจจะงอกเงย บางท่านแบบว่า ทำเล่นๆแล้วก็กลายเป็น รายได้ที่เกิดขึ้น โดยที่เราคิดแค่ ไม่มากมายอย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่แหละจังหวะตรงนั้นนะครับของชาวราศีตุลของท่าน ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีในช่วงของเดือน พฤษภาคมนะฮะและเข้ามิถุนายนนี้ก็จะเห็นเด่นชัดมากขึ้นในช่วงของตำแหน่งดวงดาวด้วยเหมือนกันนะครับ ขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจในเรื่องของการดูส่วนตัวก็ทักมาได้นะครับ ID Line นะครับผมก็เคยแจ้งไปแล้วนะ TN66599N หรือท่านสนใจหนังสือตำราเรียนผมเคยโพสต์ไปแล้วนะครับช่วงนั้นก็ สั่งซื้อกันได้มาศึกษาดูนะครับช่วงระยะนี้หาความรู้เพิ่มเติมกันไปได้นะครับ วันนี้ก็น่าจะเพียงพอเท่านี้นะครับขอบคุณที่ติดตามกันนะครับชาวราศีตุลคลิปหน้าเจอกันนะครับในช่วงของมิถุนายน นะฮะว่ามีอะไรบ้างนะครับขอทุกท่านโชคดีนะครับผมสวัสดีครับ